ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานะครับสำหรับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องราวข่าวสารของ The Iron Man รถถังจิตเมืองนนท์ล่ะครับผมก็เป็นปลื้มกันอย่างมากเลยนะครับผมเมื่อรถถังจิตเมืองนนท์นะครับถูกเมสซี่นะฮะส่งเสื้ออินเตอร์ไมอามี่พร้อมลายเซ็นให้กับเจ้ารถถังจิตเมืองนนท์นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นของขวัญสุดพิเศษจากลีโอเนลเมสซี่จริงๆนะครับโดยรถถังนะครับหวังว่าจะได้เจอตัวจริงในสักวันหนึ่งนะครับผมรถถังจิตเมืองนนท์นะครับยอดนักชกชาวไทยในตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับผมปลาบปลื้มเป็นอย่างมากเลยนะครับกับของขวัญสุดพิเศษอย่างเสื้ออินเตอร์ไมอามี่พร้อมกับลายเซ็นที่ส่งตรงมาจากลีโอเนลเมสซี่หรือว่าคิงเลโอนะครับยอดนักเตะระดับโลกระดับตำนานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับโดย The Iron Man นะครับเป็นนักชกที่ชื่นชอบฟุตบอลเป็นอย่างมากเลยนะครับผมโดยในยามว่างเว้นจากการฝึกซ้อม หรือขึ้นชกไฟต์มวยไทยอะไรต่างๆเนี่ยครับมีเวลาว่างก็มักจะใช้เวลานั้นไปเตะฟุตบอลอยู่เสมอนะครับผมซึ่งปัจจุบันนะฮะเจ้าตัวเล่นให้กับทีมบอยทัพจันทร์นะครับเซียนพระชื่อดังที่มีดัชกรทองเหลานะครับผมแล้วก็หลายคนดังในวงการมวยมากมายนะครับผมแล้วก็อดีตนักฟุตบอลที่แขวนสตั๊ดไปแล้วอยู่ในทีมด้วยนะครับผมโดยในส่วนของขวัญที่สุดแสนจะพิเศษในครั้งนี้นะครับผมเกิดจากการประสานงานผ่านทางยัสซินซูเอโก้นะครับผมบริการของคิงเรโอริโอเนลเมสซี่นะครับบุคคลคนนี้นะครับไม่เคยห่างหายไปจากข้างกายของริโอเนลเมสซี่เลยสักครั้งนะครับผมเพราะนี่คือหน้าที่ที่เดวิดเบคแฮมนะครับผมฝากฝังเอาไว้นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าบริการนายนี้นะครับเป็นอดีตทหารหน่วยซิลสหรัฐนะครับที่ได้รับการฝึกฝนมวยไทยนะครับผมแล้วก็แถมยังเคยต่อย เอ็ม เอ็ม เอ อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าฝีมือฉมังเลยแหละครับโดยเจ้าซูเอโก้นะครับผมก็ชื่นชอบมวยไทยก็กลายมาเป็นแฟนคลับมวยไทยของเจ้ารถถังจิตเมืองนนท์นะครับแล้วแถมรถถังนั้นก็มีชื่อเสียงอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเอามากๆเลยนะครับจนกลายเป็นว่าซูเอโก้นั้นเป็นแฟนคลับรถถังไปในตัวด้วยนะครับและซูเอโก้นะครับอาจจะมีแบบไปเล่าเรื่องราวของรถถังนะครับผมให้ริโอเนลเมสซี่ฟังนะครับจึงทำให้ริโอเนลเมสซี่นั้นติดตามฝีมือการชกของเจ้ารถถังจิตเมืองนนท์นะครับและสุดท้ายนะครับคิงเลโอก็ได้ส่งเสื้อพร้อมลายเซ็นมาให้นั่นเองนะครับโดยรถถังจิตเมืองนนท์นะครับได้โพสต์ภาพเสื้อพร้อมแคปชั่นว่าผมเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะได้สิ่งนี้จากเมสซี่ผมหวังว่าคุณนั้นจะชอบการต่อสู้ของผมแล้วสักวันเราจะได้เจอกันและขอบคุณพี่ชายซูเอโก้ที่ช่วยเหลือผมฝันของผมสักวันผมจะไปยืนถ่ายรูปคู่กับคุณเมสซี่ขอบคุณที่ดูผมต่อสู้แล้วเจอกันในวันข้างหน้าครับกันนี่แหละครับผมคือแคปชั่นนะฮะที่เจ้ารถถังจิตเมืองนนท์นั้นโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับผมโดยสำหรับเจ้ารถถังจิตเมืองนนท์นะครับปัจจุบันถือเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับผมโดยก่อนหน้านี้นะครับก็เพิ่งที่จะขึ้นชกไฟต์หยุดโลกมาหมาดๆเลยนะครับผมกับรุ่นพี่อย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับก่อนที่จะเป็นฝ่ายแพ้คะแนนไปอย่างน่าเสียดายนะครับเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันนะครับ อาจจะไม่เกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีเสื้อเมสซี่มาถึงนักมวยชาวไทยเนี่ยก็เป็นที่อึ้งตะลึงในวงการฟุตบอลเหมือนกันแหละครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเราเนี่ยแหละครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ